ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่รายการ Wisdom Agenda ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาถึง Economic Calendar เราจะไปติดตามจากคุณกมลธัญ พรไพศาลวิจิตรกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับพบช่วง Economic Calendar เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสาระสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปลายสัปดาห์ก่อนหน้าก็คือเรื่องของการลงประชามตินะครับซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าหลังการลงประชามตินั้นนะครับเอฟเฟกต์ออกมาก็ดูว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าจากการตอบรับร่างรัฐธรรมนูญก็ดีเรื่องของคำถามพ่วงก็ดีนะครับก็มีการส่งผลดีต่อ sentiment ทางเศรษฐกิจนะครับสะท้อนผ่านตลาดทุนที่ตอบรับกลับมาในเชิงบวกนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีต่อเนื่องว่าทิศทางการเมืองไทยอาจจะเริ่มมีความนิ่งมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังมีประเด็นอยู่บ้างพอสมควรแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยแนวทางก็จะชัดเจนมากขึ้นกว่าช่วงก่อนนะครับหลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญผ่านนะครับมีกติกาที่ชัดเจนว่าจะเดินไปอย่างไรแล้วก็จะมีกรอบการเลือกตั้งอย่างไรตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับการประเมินเศรษฐกิจไทยในอนาคตครับ นอกเหนือจากนั้นครับสัปดาห์นี้นะครับในช่วงระหว่างสัปดาห์นั้นก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของไทยเราเองนะครับก็คือตัวเลขของ จี ดี พี นะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่วัดจาก จี ดี พี นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่เป็นสัญญาณในเชิงตัวเลขเศรษฐกิจที่จะกลับมามองว่าประเทศไทยนั้นสามารถมีการเติบโตได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับภายใต้แรงกดดันจากตลาดโลกที่ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตกลับไปดูที่ตัวเลขเศรษฐกิจไทยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับในส่วนของ จี ดี พี ไทยตั้งแต่ช่วงประมาณสักต้นปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นต้นมาจะเห็นว่า จี ดี พี รายไตรมาสเทียบกันเป็น year on year เนี่ยนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็ในปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการเติบโตอย่างค่อนข้างดีทีเดียวในเกณฑ์ประมาณสักสองไปปลายถึง สามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเทียบ year on year นะครับซึ่งในไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสหนึ่งนะครับจะเห็นว่าตัวเลขออกมาที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้การประเมินตัวเลขการเติบโตทั้งปีนี้เนี่ยอาจจะเกิน สองจุดห้า ถึงใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับซึ่งก็ถือว่าถ้าเติบโตในระดับนี้เนี่ยนะครับก็ดูแล้ว ตัวเลขเศรษฐกิจไทยโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะน่าอาจจะออกมาค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีเรื่องของเซนิเมนต์ต่อเนื่องกับเรื่องของภาคการลงทุนนะครับทำให้มีความมั่นใจในการลงทุนมากขึ้นนะครับมั่นใจในเรื่องของการบริโภคมากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าเม็ดเงินต่างชาติก็อาจจะมีโอกาสที่จะไหลเข้ามานะครับลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะครับจากสัญญาณในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนะครับตรงนี้น่าจะเป็นสาระสำคัญที่ต้องตามต่อนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีครับว่าทิศทางเศรษฐกิจยังคงมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องหรือไม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของสัญญาณอื่นๆนะครับโดยเฉพาะประเด็นด้านการเมืองนั้นจะยังนิ่งต่อเนื่องอย่างนี้ไปหรือไม่นะครับถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องผมเชื่อว่าทิศทางครึ่งปีหลังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะสวยสดงดงามทีเดียวสำหรับตัวเศรษฐกิจไทยนะครับ กลับมาที่ปฏิทินเศรษฐกิจประจำสัปดาห์นะครับเริ่มต้นกันที่วันจันทร์นะครับวันจันทร์มีการรายงานตัวเลขของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับมีการรายงานตัวเลข จี ดี พี อย่างที่เรียนนะครับของญี่ปุ่นก็จะเป็นการรายงานก่อนนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของไทยนะครับเป็นตัวเลขเปิดสัปดาห์ที่ดูแล้วค่อนข้างจะมีความน่าสนใจทีเดียวนะครับ ส่วนสหรัฐครับมีดัชนีตลาดอสังหานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งกลุ่มตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มมีปัญหามากขึ้นนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับแม้ว่าในเดือนล่าสุดจะปรับตัวออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปสัก สามสี่ เดือนก่อนหน้าเนี่ยก็มีสัญญาณค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะครับก็ต้องตามต่อว่าในเดือนนี้จะมีการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ไปต่อที่วันอังคารครับวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคมนะครับเข้าสู่ช่วงกลางเดือนนะครับมีการรายงานตัวเลขยอดการขออนุญาตสร้างบ้านนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับทั้งพื้นฐานและทั่วไปนะครับของสหรัฐซึ่งในเดือนล่าสุดนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาก มีการรายงานยอดการสร้างบ้านใหม่นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าอย่างที่เรียนครับว่าในเดือนก่อนหน้าปรับตัวบวกขึ้นมาได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะยังมีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องเพราะว่าถ้าดูยอดบ้านมือสองตัวเลขขออนุญาตสร้างบ้านเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับตัวเลขค่อนข้างดีทีเดียวนะตัวนี้ก็อาจจะเป็นเซนติเมนต์ที่ยังต่อเนื่องกันไปได้นะครับมีการรายงานผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับของสหรัฐอเมริกาเป็นตัวเลขปิดวันนะครับจะเห็นว่าวันอังคารมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลต่อเรื่องของทิศทางหรือการประเมินเศรษฐกิจโดยรวมอยู่พอสมควรนะครับไปต่อที่วันพุธครับวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับมีการรายงานอัตราการว่างงานของอังกฤษนะครับซึ่งใน การรายงานเดือนล่าสุดนั้นอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านะครับก็ต้องดูว่าผลจากเรื่องของ Brexit นะครับจะมีผลต่อเรื่องของอัตราการว่างงานหรือไม่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในเดือนนี้ก็คงจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดือนก่อนนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับมีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะครับเป็นตัวเลขปิดวันนะครับของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลขที่ต้องติดตามเพราะว่าราคาน้ำมันมีการอ่อนตัวลงมาแล้วก็การประเมินทางของราคาน้ำมันในช่วงครึ่งหลังเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับช่วงครึ่งแรกแล้วก็ดูแย่ลงนะครับ พฤหัสบดีครับ สิบแปด สิงหาคมนะครับมีการเปิดเผย รายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็คือการประชุมครั้งที่แล้วนะครับว่ามีสัญญาณอะไรทำไมถึงคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของการประเมินเศรษฐกิจประเมินเรื่องของเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ ห่างเป้าหมายอย่างไรนะครับมีนัยยะอะไรในเรื่องของกลุ่มเศรษฐกิจหรือเขตเศรษฐกิจแต่ละเขตนะครับตัวนี้ก็จะได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้นนะครับอังกฤษครับมีการรายงานยอดการค้าปลีกนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วสหรัฐยังมีการรายงานดัชนีภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีการรายงานยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับก็เป็นประจำในทุกสัปดาห์ที่จะมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเพิ่มเติมนะครับในทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับ ปิดท้ายสัปดาห์นะครับสิบเก้า สิงหาคมนะครับวันนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญมากนักนะครับก็ต้องคอยดูกันว่าครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับแม้ว่า ตัวเลขใหญ่ๆจะไม่ได้มีการประกาศออกมามากนักแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่อาจจะยังคงต่อเนื่องกับช่วงก่อนหน้าที่ยังคงมีเรื่องของความกังวลใจกันอยู่ในเรื่องของเป้าหมายเศรษฐกิจรวมถึงในเรื่องของการชะลอตัวลงไปนะครับสาระสำคัญที่ต้องจับตากันจริงๆสัปดาห์นี้คงเป็นเรื่องของไทยเองนะครับที่ดูแล้วสัญญาณทางเศรษฐกิจแล้วดูจะดีขึ้นนะครับและอย่างที่เรียนในช่วงต้นรายการนะครับว่าเรื่องของปัจจัยการเมืองก็ดูแล้วจะนิ่งมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับที่ต่อเนื่องกันไปถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมา confirm ด้วยแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยครึ่งหลังน่าจะไปได้สวยครับ ครับวันนี้ผมและช่วยคุณ Calendar ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของ Wisdom Agenda ของเราในวันนี้นะครับผมอัครพลพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่สวัสดีครับ